สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะจะพามาพบกับบ้านนะคะซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่เลยค่ะอยู่บริเวณแถวบ้านหนองขอนนะคะหินเหล็กไฟค่ะซึ่งบ้านหลังนี้เขามีพื้นที่ถึง97ตารางวาค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ย150ตารางเมตรนะคะซึ่งไม่รวมที่จอดรถเลยนะคะมีแบบ3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ สำหรับพิกัดของหลังนี้นะคะเขาอยู่ใกล้กับปั๊มปตท. หินเหล็กไฟนะคะใกล้กับเซเว่นนะคะแล้วก็ตลาดนัดหนองขอนเลยค่ะสะดวกสบายมากเลยนะคะแล้วก็ ทางเข้าตรงนี้นะคะทางเข้าของเขาจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนแบบนี้เลยค่ะซึ่งจะมี ช่องนะคะสำหรับให้คนเข้าได้ตรงนี้ด้วยค่ะ บริเวณทางเข้านะคะเขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะปูกระเบื้องไว้ให้ยาวถึงที่จอดรถเลยนะคะตรงโรงจอดรถตรงนี้ก็ทำหลังคาคลุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะบ้านกว้างมากๆเลยค่ะพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้เราตั้งโต๊ะนั่งเล่นนะคะหรือว่าตรงนี้ค่ะเราจะจัดสวน หรือจะลงเป็นสระว่ายน้ำได้เลยค่ะจะมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะหน้าบ้านกว้างมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะรองรับการจอดรถได้2คันเลยค่ะกว้างๆเลยนะคะตรงนี้เขาก็จะแต่งไว้นะคะ ด้านข้างตัวบ้านตรงนี้ค่ะ จะทำพื้นที่จัดสวนนะคะนั่งเล่นหรือว่าต่อเติมตรงนี้ได้สบายๆเลยค่ะ มีก๊อกน้ำเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะก็กว้างเช่นเดียวกันเลยค่ะระยะห่างจากตัวบ้านนะคะถึงตรงรั้วเนี่ยประมาณเกือบ3เมตรเลยค่ะแล้วก็สามารถทำเป็นบริเวณเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะหรือว่าจะต่อเติมทำเป็นครัวไทยได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับจัดสวนได้อีกนะคะ รอบบ้านเนี่ยเขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะซึ่งกระเบื้องสีเทาแบบนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ ค่ะเปิ้ลชอบพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยเขากว้างจริงๆค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะไม่ได้เป็นบ้านในโครงการนะคะก็จะไม่ได้มีค่าส่วนกลางค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันในตัวบ้านกันเลยนะคะตามมาค่ะ ค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะเขาก็ยก step พื้นขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณชานบ้านนะคะทางเข้าของเขานะคะก็จะเป็นประตูกระจกนะคะแบบสไลด์แบบนี้นะคะสองฝั่งเป็นประตูอลูมิเนียมค่ะก็เปิดได้สองฝั่งแบบนี้เลยค่ะแล้วก็หน้าบ้านเขาก็ตกแต่งนะคะให้เป็นกระเบื้องสีน้ำตาลนะคะซึ่งเข้ากับตัวบ้านเลยค่ะ ค่ะฟังก์ชันแรกนะคะเมื่อเข้ามาบริเวณบ้านตรงนี้จะเป็นบริเวณโถง living นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราสามารถตั้งเป็นชั้นวางทีวีค่ะซึ่งเขาเตรียมปลั๊กไฟแล้วก็อุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านนี้ก็สามารถตั้งเป็นโซฟาขนาดใหญ่ค่ะนั่งดูทีวีก็กำลังพอดีนะคะในระดับสายตาเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้จะเป็นโถงซึ่งเป็นทรง L นะคะตรงนี้เราสามารถตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยค่ะด้านบนนะคะเขาทำเป็นฝ้านะคะเป็นฝ้าหลุมแบบนี้เลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะมีช่องแสงให้แบบนี้เลยนะคะสองฝั่งเลยค่ะเปิดเพื่อ รับลมนะคะรับแสงธรรมชาติได้เลยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมบริเวณห้องครัวกันเลยค่ะ ห้องครัวเขาจะอยู่บริเวณโซนหลังบ้านค่ะเปิ้ลชอบมากๆเลยนะคะสำหรับห้องครัวตรงนี้เขาก็จะปูกระเบื้องเป็นสีขาวแบบลายแบบนี้ค่ะวินเทจนิดนึงนะคะมีเคาน์เตอร์ให้นะคะเป็นเคาน์เตอร์ครัวทรง L ค่ะก็จะ top ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีที่เก็บของให้ค่ะทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะคะแล้วก็ตรงผนังเนี่ยค่ะเขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะเขาจะมีฮูดดูดควันนะคะเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ถัดไปจะเป็นโซนล้างจานตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะมีหน้าต่างเพื่อเปิดระบายกลิ่นนะคะระบายความอับชื้นแล้วก็ยังเปิดประตูตรงนี้ค่ะเวลาเราทำกับข้าวค่ะเปิดประตูระบายกลิ่นตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะสำหรับบริเวณหลังบ้านนะคะกว้างจริงๆเลยค่ะเราจะต่อเติมนะคะตรงนี้ค่ะจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะสำหรับทำอาหารจัดเต็มได้เลยค่ะแล้วก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะตั้งเครื่องซักผ้านะคะบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบริเวณห้องนอนกันเลยค่ะของเขามีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะห้องแรกจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะจะอยู่บริเวณโซนหน้าบ้านนะคะเป็นห้องนอนกว้างๆเลยนะคะกว้างจริงๆเลยค่ะวางเตียงขนาด King Size นะคะแล้วว่าเราจะทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะได้อย่างสบายๆเลยค่ะที่สำคัญคือหลังคาของเขาเนี่ยสูงโปร่งนะคะทำให้รู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยค่ะแล้วก็มีช่องแสงให้แบบขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะเขามีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำเขาก็จะมีการแยกแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ จะมีซิงค์สำหรับล้างหน้านะคะ มีตู้เก็บอุปกรณ์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ ก็คือตรงนี้เราไม่ต้องต่อ เพิ่มเติมแล้วนะคะ มีที่เก็บของให้ค่ะ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นบริเวณพื้นที่อาบน้ำนะคะ ก็จะมีตัว rain shower ไว้ให้ค่ะ ด้านนี้ก็สามารถวางของอุปกรณ์แชมพูสบู่ได้ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะคะ อันนี้วางได้อย่างจัดเต็มเลยค่ะ ถัดไปค่ะเปิ้ลจะพาไปชมห้องนอนที่2ค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนแรกนะคะ บริเวณโซนหลังบ้านค่ะสำหรับห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนขนาดรองนะคะ แต่ก็ใหญ่ค่ะไม่แพ้กับห้องนอนที่1เลยนะคะ ซึ่งห้องนี้เขาก็จะมีช่องแสงให้นะคะ ตรงบริเวณนี้ วางเตียงตรงนี้วางเตียงขนาด5 ฟุต 6 ฟุตได้อย่างสบายๆเลยค่ะ วางตู้เสื้อผ้านะคะโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยวางได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะเขาจะมีห้องน้ำที่ connect กับห้องน้ำรวมด้วยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมห้องน้ำภายหลังนะคะ ค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งห้องน้ำเขาก็ตกแต่งสไตล์เป็นแบบสีลายไม้ผสมกับสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกเป็นมินิมอลค่ะ ก็ด้านนี้ก็จะเป็น ซิงค์สำหรับล้างหน้านะคะ มีตู้เก็บอุปกรณ์ให้เช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์นะคะของโมย่าค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่อาบน้ำนะคะ เขาก็จะมีเบิ้ลตัวอิฐตรงนี้นะคะ สามารถวางแชมพูสบู่ไว้ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีช่องนะคะสำหรับระบายกลิ่น ระบายความอับชื้นได้ด้วยค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะมีประตู connect กับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้ด้วยค่ะ สามารถเปิดประตูจากห้องนอนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งเลยนะคะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นขนาดห้องนอนขนาดรองนะคะ ก็จะไซส์พอๆกับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ซึ่งแต่ว่าห้องนอนนี้เขาจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็วางเตียงขนาด5ฟุต6ฟุตได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ห้องกว้างเลยนะคะ ก็จะมีช่องแสงให้ด้านหลังบ้านเช่นเดียวกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ กว้างถูกใจหลายๆคนเลยค่ะ แล้วก็ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ เทียบกับพื้นที่แล้วก็ location เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเราจะเข้าเมืองหัวหินเนี่ยค่ะไม่ถึง 10 นาทีนะคะ จากจุดนี้ไปเมืองหัวหินประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใกล้กับถนนบายพาสใกล้กับเซเว่นนะคะ CJ Lotus นะคะ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ แล้วก็คุณภาพวัสดุของเขาเนี่ยใช้อย่างดีเลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ เพื่อเช็ควงเงินขอสินเชื่อได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ